แล้วข้างบนก็จะเป็นจะเป็นจะเป็นแม่น้ำแม่น้ำแม่น้ำน่านไหลมา
ครับ
แล้วก็
เส้นไหนฮะเส้นไหน
น้ำจะสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์อยู่ที่เขื่อนภูมิพลครับ
เพราะแม่น้ำปิง
บึงนารางกับโพทะเลก็ได้อานิสงส์ด้วย รับน้ำมาจากกำแพงเพชรครับ
แม่น้ำปิง
แม่น้ำปิงฮะ
มีอยู่แล้วก็คือฝายยางนะคะ ฝายยางที่ลังนก
ยาวนานทำให้มีน้ำใต้ดินสะสมเป็นปริมาณที่
คณะทีมงานทุกท่าน ท่านอดีตสส วินัยภัทรประสิทธิ์
จังหวัดพิจิตร นานแล้ว มันก็เป็นปัญหาอย่างเงี้ยนะครับแก้ไม่ได้สักที ปัญหาเรื่องน้ำนะครับ เพราะว่า บ้านเราชาวนา
เหมือนกับว่าเป็น วิสัยทัศน์นะครับนะครับนะครับเคยทำมาในภาคอีสานนะครับ น้ำก็จะไปอย่างเงี้ย ถ้าเราต้องการชาวบ้านร้องขอมาต้องการให้น้ำในจุดเนี้ยนะครับแต่ถ้ามีฝายเป็นขั้นบันไดยกระดับไว้เนี่ย เวลาน้ำลดลงนะครับ ลดลงเนี่ย เราปล่อยน้ำมานิดเดียว
ท่านจะได้น้ำเฉพาะในพิจิตรนะพันสองร้อยล้าน หรือจะเห็นเราจะเห็นแม่น้ำ ผ่านพิจิตรเนี่ยประมาณ สองร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาที นะ
จังหวัดพิจิตรเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีสภาพภูมิศาสตร์ที่ ดีเยี่ยมนะฮะ ของประเทศไทย มีแม่น้ำเนี่ยถึงสามสายแล้วก็มีแหล่งน้ำขนาดเล็กๆเนี่ยอยู่ทั่ว ทั้งจังหวัดนะฮะ แต่ปัญหาใหญ่เนี่ยก็คือน้ำที่ตกมาจากฟ้าเนี่ยเรามีความสามารถในการเก็บเก็บกักเนี่ย ไม่เพียงพอนะฮะแล้วก็แนวโน้มจะ มีฝนตกใหญ่เนี่ยในปีนี้คือเดือนพฤษภาคมเดือนเดียวหลังจากนั้นเนี่ยฝนจะทิ้งช่วงไปนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ เราอยากจะเห็นก็คือว่าทำอย่างไรเนี่ยถึงจะให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยหาทางที่จะ เก็บกักน้ำเหล่านั้นให้ได้ มากขึ้นนะฮะ ภายในเวลาหนึ่งเดือนข้างหน้าเนี่ยเราจะทำอะไรกันได้เนี่ยนะครับแล้วก็ สิ่งที่ผมอยากจะเห็นมากที่สุดเนี่ยก็คือเห็นองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรเนี่ยแก้ปัญหาปากท้องให้กับพี่น้อง จังหวัดพิจิตรเนี่ยเป็นเรื่องแรกสุดนะครับแล้วก็หลังจากที่ปรึกษากับท่าน นายกอบจ. แล้วก็ท่านสสวินัยนะครับเราก็เห็น ตรงกันว่าการแก้ปัญหาความทุกข์ความยากความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรซึ่ง มีอยู่ประมาณร้อยละแปดสิบของพี่น้อง ทั่วทั้งจังหวัดพิจิตรเนี่ยเราจะแก้ด้วยปัญหาแหล่งน้ำขนาดเล็กนะฮะ ซึ่งใช้งบประมาณน้อยทำเสร็จได้ไวภายในหนึ่งถึงสิบห้าวันแต่ละโครงการแล้วก็มีประสิทธิภาพสูงประสิทธิผลสูงคือสามารถเก็บกักน้ำได้ตลอดสามร้อยหกสิบห้าวันนะฮะ ไม่ว่าจะใช้ในรูปแบบของการขุดร่องพรวนดินนะฮะเป็นการเก็บน้ำใต้ดินก็ดีอันนี้ทำได้เร็วที่สุดการทำฝายแกนซอยซีเมนต์ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่ สามารถจะทำได้ง่ายนะฮะเพราะว่างบประมาณก็เป็นระดับเป็นหมื่นหรือเป็นแสนเท่านั้นเองนะแสนบาทนะครับเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าการที่เรามาหารือกันเนี่ยเพื่อจะแก้ปัญหาให้กับพี่น้องในจังหวัดพิจิตรเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็เป็นประโยชน์ถ้าหากว่าทำได้เนี่ยก็จะเป็นขวัญแล้วก็กำลังใจเป็นทำให้คนเนี่ยรู้สึกว่าประเทศนี้ จังหวัดเนี่ย ยังมีอนาคตสำหรับพี่น้องในการทำมาหากินต่อไปครับ